สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปจ่ายตลาดจัดเก็บของบ้านนากาชิม่านะคะ วันนี้จะพาไปช็อปที่ Costco Japan ค่ะ มาดูว่าบ้านเราได้อะไรมา และมีวิธีการจัดเก็บ วิธีกิน วิธีใช้ยังไงบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่บ้านญี่ปุ่นบ้านนากาชิมะนะคะ มาม่าเองค่ะ วันนี้นะคะบ้านเรากำลังจะไปซื้อของกันที่ Costco ค่ะ ซึ่งแบบ Costco เขาก็เป็นแบบคล้ายๆแบบแมคโครที่บ้านเรานะคะ ก็ก่อนไปนะคะมาม่าก็มีแบบ search ดูบ้างนะคะใน ไอ จี ว่าแบบอะไรที่เขาฮิตซื้อกันนะคะ ก็มาม่าอยากได้เห็นมีแบบปลาแซลมอนกับปลาบุริที่แบบว่าขายเป็นแพ็คใหญ่ๆนะคะ ก็จะเอามาซื้อเก็บไว้ แล้วก็อะไรนะ อิงเย็นนะถั่วฝักยาวนะคะ ก็เหมือนแบบจะถูกกว่าซูเปอร์ทั่วไปด้วย ก็เลยแบบว่าอยากได้นะคะ แล้วก็มี fruit vinegar นะคะ ที่เป็นแบบน้ำส้มผลไม้อ่ะ อันนี้ก็แบบกำลังฮิตที่ญี่ปุ่นค่ะ ฮิตมานานแล้วล่ะ ก็เหมือนแบบเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ดูใน ไอ จี มีคนแบบว่าดื่มกันเยอะเลย ก็แล้วเขาก็บอกว่ามีขายที่ Costco มาม่าก็อยากไปดูนะคะ แล้วก็เป็นกิวตัง เป็นลิ้นวัวด้วย เย็นนี้อาจจะแบบกลับมาย่างลิ้นวัวทานหรืออะไรเดี๋ยวต้องลองถามเด็กๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปซื้อของกันนะคะ
costco Let's go!
Let's go! Go go!
ว้าว เจอแล้วเหรอคะลูก <laughs> อันนี้พี่โยกิชอบมาก
あ、いつもよりめっちゃ多い。
多いね。
พี่โยกิชอบมาก เท่าไหร่ครับเนี่ย ดูซิมาม่าจะดูราคา เอาไหมครับลูก
だけど何円か
ถือดีๆลูกระวังตก
何円かわかんない。
พี่โยกิชอบมาก
ถูกกว่าที่เคยซื้อเยอะเลยค่ะ
どうしようパパ。
にこぐらい買っとく？
เย้
じゃあろくじゅっこじゃん。イエーイ。ごぷん買う。え、
ไปลูกไปเอาไปใส่
これでろくじゅっこ。
ใส่เบาๆนะครับ
そう、ろくじゅっこ。はい、入れてきて。はい、入れれる。
เย้
ろくじゅうはちこぐらい。
นี่ค่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เยอะแยะเลย <laughs> すごい
おお。
มีรสอะไรมั่ง
ん
อันนี้เป็นพีช สตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้เป็นส้ม
みかん。
เออ มีอีกไหมอยากได้ครบรสเลยอ่ะป๊าป๊า มีสี่รสชาติ อันนั้นก็ส้ม
本当は、
จริงๆมีเจ็ดมั้ง
ああ。
เออ จริงๆมันเหมือนมีแบบมีเจ็ดรสชาตินะคะ แต่ตอนนี้มาเจอแค่ประมาณสี่รสชาติเดี๋ยวลองวนดนดู
キノコの山だよね。パパ、キノコの山だよね。
แต่ก็ขายดีนะคะ คนญี่ปุ่นเขาชอบ
いや、それ
ครับลูก
サーモン。
ว้าว ไหนดูสิ
サーモン。
サーモン。
ว้าว
買う？
แพ็คมาเริ่มเลย
うわ、
เด็กๆชอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจิ้มนะคะ
ごせん、ごせんはっぴゃくえん。
เอ้ยอะไรซาชิมิโย
ひゃくななじゅうさん。
อะไร
うちのせんえんぶんぐらいでいいんだけど。
よんせんろっぴゃくごえん。きゅうせん何円。
うん。
ไป นี่นะคะ ลิ้นวัวที่มาม่าดูไว้
これじゃあ。
โอ้
<laughs> でかっ。
ห้างสัญชาติอเมริกันอย่าง Costco นะคะ เขาเน้นขายสินค้าในปริมาณมาก แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆ ซึ่งก็จะทำให้เราซื้อของได้ในราคาถูก แต่บางคนก็บ่นนะคะว่าซื้อไปแล้วก็ทานไม่หมด เพราะฉะนั้นต้องเลือกที่เราอยากทานจริงๆ แล้วก็ต้องมีวิธีการจัดเก็บที่ดีด้วยค่ะ
パン取って。うん。
ありがとう。でかっ。
でかいじゃん。ママに聞いた。
ตอนนี้มาม่ากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็หมดไปทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เยนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าได้อะไรมาบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดเก็บเข้าที่เข้าทางกันค่ะ
อย่างแรกนะคะคือปลาแซลมอนแอตแลนติก แพ็คนี้ราคา สี่พันหกร้อยยี่สิบแปด เยน ใหญ่มากๆเลยค่ะ ปลาแซลมอนนะคะ มาม่ามาจัดการวันรุ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเย็นนั้นทำไม่ทันนะคะ ก็ตัดส่วนท้ายออก เดี๋ยวจะเตรียมทำดงบุริให้เด็กๆเย็นนี้ค่ะ จากนั้นก็แบ่งเป็นอีกสามส่วนนะคะ เดี๋ยวจะมาจัดการทีหลังค่ะ ส่วนที่เป็นดงบุริก็มาหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ พอตอนเด็กๆจะทานก็ตักราดข้าวโรยโชยุให้เด็กๆค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ มาม่าก็แบ่งส่วนหนึ่งมากรีดให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ เดี๋ยวจะหมักซอสมิโซะแล้วก็หมักเกลือเก็บไว้ทานค่ะ ซอสมิโซะนะคะ มาม่าปรุงรสใส่มิโซะ มิริน โชยุลงไปค่ะ คนๆให้เข้ากัน จากนั้นก็ปูแรปซีน เอาปลามาวางหนึ่งชิ้น แล้วก็ทาซอสมิโซะลงไป พับแรปซีนมาค่ะ แล้วก็วางปลาแซลมอนลงไปอีกชิ้นหนึ่ง ทาซอสลงไป แล้วก็พับชิ้นด้านบนลงมาค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ก็จะประหยัดพื้นที่ในการเก็บในตู้เย็นด้วยค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะหมักเกลือไว้ค่ะ ทำชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ สะดวกในการเสิร์ฟเป็นมื้อเช้ามากเลยค่ะ จากนั้นก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็มาติดป้ายไว้ค่ะ เพราะเวลาที่แช่ฟรีซแล้วมันแข็งเราก็จะมองไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็เอามาห่อแรปซีน แล้วก็เก็บใส่ถุงซิปล็อกค่ะ แบบนี้นะคะจะเอาออกมาทำอาหารอะไรก็ได้ หรือว่าจะทานเป็นซาชิมิก็ได้ค่ะ ต่อมาเป็นปลาบุริค่ะ แพ็คนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เยนค่ะ ปลาบุรินะคะ มาม่าแบ่งเป็น สาม ชิ้น ห่อแรปซีล แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกเก็บไว้ค่ะ ปลาบุริแบบนี้นะคะ เขาสำหรับไว้ทานเป็นซาชิมิค่ะ เราจะทานแบบซาชิมิเลยก็ได้ หรือว่าจะเอามาทำข้าวหน้าปลาบุริก็ได้ค่ะ โดยการสไลด์นะคะ แล้วก็ราดน้ำซุปดาชิลงไป หอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ปลาบุริก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นชื่อของ Costco ค่ะ มาม่าลองชิมแล้วก็อร่อยจริงๆด้วยค่ะ ต่อมาเป็นกิวตังหรือว่าลิ้นวัวนะคะ แพ็คนี้ราคา สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เยนค่ะ กลับมาจาก Costco เย็นนั้นนะคะ มาม่าทำข้าวหน้ากิวตังย่างให้ทุกคนในบ้านทานค่ะ ก่อนอื่นก็เอาส่วนที่คิดว่าจะทานไม่หมดนะคะ มาห่อแรปซีลแล้วก็แช่ฟรีซเก็บไว้ก่อนค่ะ ส่วนที่จะทำข้าวหน้ากิวตังนะคะ มาม่าจะหมักด้วยโชยุและเกลือค่ะ จากนั้นก็นำไปย่างในกระทะ พอสุกก็หั่นให้เป็นชิ้นแล้วก็ราดข้าวเป็นดงบุริค่ะ กิวตังของ Costco เนี่ยอร่อยสมคำร่ำลือที่เขารีวิวกันไว้เลยค่ะ ต่อมาเป็น fruit vinegar ของมิโจะค่ะ สามขวดนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เยน เป็นเครื่องดื่มดีๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ วันนี้มาม่าจะเอา fruit vinegar ของมิโจะมาทำเป็นเครื่องดื่มร้อนให้ดูนะคะ เมนูวันนี้จะทำเป็นชาส้มแมนดารินมะนาวค่ะ ใส่น้ำไป สี่ร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ใช้ fruit vinegar ของมิโจะรสส้มแมนดาริน ห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็อันนี้เป็นโคคุโตะนะคะ น้ำตาลดำของโอกินาวา แต่ถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำผึ้งแทนก็ได้ค่ะ ใส่ไป ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยมะนาวสองซีก ใครจะใช้เป็นเลมอนหรือเป็นมะนาวก็ได้ค่ะ ใส่แล้วต้มลงไปนะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดสักพักก็ปิดไฟ เทใส่กาแล้วก็ดื่มอุ่นๆได้เลยค่ะ สบายท้องแล้วก็ดีต่อร่างกายมากๆด้วยค่ะ
เครื่องดื่มประเภท fruit vinegar นะคะ ตามต่างประเทศหรือว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมดื่มกันมาก เพราะว่าเขาจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อร่างกายนะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องระบบการเผาผลาญ การขับถ่าย แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในเรื่องการชะลอวัยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่มาม่าซื้อมาดื่มนะคะของแบรนด์มิโจะ ก็ตัวนี้นะคะมีขายที่ไทยด้วยค่ะ ที่ไทยรู้สึกตอนนี้จะมี เจ็ด รสชาตินะคะ หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปแล้วก็ที่แมคโครด้วยค่ะ ยังไงก็ใครที่อยู่ที่ไทยนะคะ ก็ลองซื้อมิโจะมาชิมนะคะ มาม่าซื้อมาชิมทั้งหมด สาม รสชาติ อร่อยทุกรสชาติเลยนะคะ ยังไงก็ไปหามิโจะเครื่องดื่มดีๆนะคะ fruit vinegar มาดื่มกันนะคะ เย้ <laughs>
อันต่อมาเป็น French beans ค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับถั่วฝักยาว แพ็คนี้ราคา ห้าร้อยสี่สิบแปด เยนค่ะ มาม่าจะเอามาหั่นเป็นท่อนเล็กๆ คล้ายๆกับที่ใส่ในผัดกะเพรานะคะ แต่ว่าวันนี้จะผัดกับหมูสับเฉยๆค่ะ แล้วก็เก็บไว้เป็นสต็อกนะคะ ตอนเช้าก็เอามาอุ่นราดข้าวเสิร์ฟเป็นอาหารเช้าได้เลยค่ะ ต่อมาเป็น dinner roll ค่ะ ให้มาตั้ง สามสิบหก ลูกนะคะ แต่ราคาแค่ สี่ร้อยห้าสิบแปด เยนเองค่ะ ขนมปังโรลแบบนี้นะคะ จะทานเนยทานธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะทานคู่กับสเต็ก พาสต้าก็ได้ค่ะ มาม่าจะใช้ถุงซิปล็อกแบบยาว ใส่เรียงลงไปทีละลูก แล้วนำไปแช่ช่องฟรีซ ส่วนใหญ่ก็จะทานให้หมดประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่จะทานให้หมดภายในวันสองวัน ก็จะมัดปากถุงให้สนิทไม่ให้ลมเข้า แล้วเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องธรรมดาได้เลยค่ะ อันต่อมานะคะ Luxury Mini Croissant ยี่สิบ ชิ้น ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า เยนค่ะ มาม่าจะเอามาใส่ถุงซิปล็อก แล้วก็แช่ฟรีซเก็บไว้นะคะ เวลาจะทานนะคะ ก็เอาออกมาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาหนึ่งคืน พอเช้ามาก็เอามาอุ่นใน toaster ค่ะ เช้านี้มาม่าเสิร์ฟคู่กับ Scrambled Eggs หรือว่าไข่คน แล้วก็ผักสลัดให้เด็กๆทานก่อนไปโรงเรียนค่ะ อันต่อมาคือ Triple Cheese Tart ราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เยน ชิ้นนี้ใหญ่สะใจมากๆเลยค่ะ มาม่าจะเอามาห่อ wrap seal เสร็จแล้วก็แช่ freeze เก็บไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่อยากทานของหวานก็จะได้มีติดตู้ไว้ตลอดค่ะ
大丈夫。バボージュ？うわ、うーわ、危な。
ごめんなさい。
これは今めっちゃビビったもん。
そう、うん、ごめんなさい。
だって。
ต่อมาเป็นช็อกโกแลตของ Ferrero Rocher ค่ะ กล่องหนึ่งมี สามสิบ ชิ้น ราคา เก้าร้อยสี่สิบแปด เยน ช็อกโกแลตอันนี้นะคะ เด็กๆชอบกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ซื้อที่นี่นะคะ ราคาถูกกว่าที่มาม่าเคยซื้อที่ซูเปอร์ทั่วไปด้วยค่ะ อันต่อมาเป็นขนมชื่อว่า ทาเกโนโกะโนซาโตะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เยน บรรจุ ห้าสิบสาม ถุงเล็กค่ะ อันนี้เป็นขนมที่มีชื่อในญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นรูปหน่อไม้ ด้านล่างเป็นคล้ายๆบิสกิต ส่วนด้านบนก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตค่ะ
イエーイ。
ดูครับ มี <laughs> ข้างในมีทั้งหมด
一個今一個食べる。
มีกี่อันครับลูก
いい？
มีกี่อันครับ ห้าสิบสาม
ハウシさん、
ครับมีห้าสิบสามอันนะคะ
ごじゅうにこになる。
นี่
อันต่อมาเป็นมันฝรั่งทอดกรอบนะคะ ของคาร์บี้ รสคอนโซเมะ ถุงใหญ่ super big ราคา ห้าร้อยสี่สิบแปด เยนค่ะ รสชาตินี้นะคะ ป๊าป๊าชอบมากๆเลยค่ะ
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ super big ที่ซื้อมาจาก Costco เมื่อกี้นะคะ แล้วป๊าป๊ากับเด็กๆก็ไปซื้ออันที่ขายในซูเปอร์มาเปรียบเทียบนะคะ อันนี้เป็นไซส์ปกติค่ะ แล้วก็ที่ซูเปอร์จะมีไซส์ L ขายด้วยนะคะ อันนี้เป็นไซส์ L แล้วดูที่เราซื้อที่ Costco มาคือแบบอันใหญ่มากนะคะ เป็น super big เลยค่ะ อันนี้รสนี้ป๊าป๊าชอบนะคะ ก็เลยซื้อมาถุงหนึ่งค่ะ คุ้มเลย ถูกกว่ากันเยอะเลยนะคะ
ต่อมาเป็นไวน์แดงค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ขวดละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เยน รสชาติฝาด แล้วก็เป็นแบบ full body นะคะ ป๊าป๊าเลือกมาให้แบบที่มาม่าชอบค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของบ้านนากาชิม่านะคะ แล้ววันหลังมาม่าจะพาไปจ่ายตลาด แล้วก็มาจัดเก็บกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย